มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขเด็ดจากหมู่บ้านตะเคียนทอง มีหกต้น คอหวยขอเสี่ยงโชค ถูกติดกันหลายงวดค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดใหม่เจริญธรรม บ้านบ่อกลางดงหมู่ที่ สิบสาม ตำบล อ่างทอง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีชาวบ้านเริ่มมาขอโชคลาภกับต้นตะเคียนทองกันเป็นจำนวนมาก โดยวัดใหม่เจริญธรรมแห่งนี้มีต้นตะเคียนถึง หก ต้น ซึ่งมีความยาวสูงสุด แปด เมตร หก เมตร แล้วก็ ห้า เมตรค่ะ กว้าง ห้าสิบ เซนติเมตร แล้วก็ไปจนถึง หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ ไล่เรียงกันตามลำดับค่ะ ที่ถูกนำขึ้นมาจากแม่น้ำปิงเมื่อ สองสาม ปีก่อน และมีคนถูกเลขได้โชคกันมามากมายค่ะ โดยมีชื่อว่าเจ้าพ่อตะเคียนทองแล้วก็เจ้าแม่เรือนทอง และมีการสร้างหลังคาแล้วก็ศาลไว้ให้ แบบยกครอบครัวค่ะ โดยได้ตั้งเป็นหมู่บ้านตะเคียนทองบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าทับสาม เพื่อให้อยู่ร่วมกันในวัดแห่งนี้ค่ะ พระสุริยะปิยสีโรเจ้าอาวาสวัดใหม่เจริญธรรมเล่าว่าต้นตะเคียนทองทั้ง หก ต้นนะคะ ให้โชคลาภกับชาวบ้านมาตั้งแต่เริ่มมาอยู่สถานที่แห่งนี้นานกว่า สองถึงสาม ปีแล้วค่ะ ช่วงนี้ใกล้หวยออกก็จะมีชาวบ้านมาขอกันเรื่อยๆนะคะ เพราะหวังว่าจะมีโชค ได้เงินมาเลี้ยงครอบครัวช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีคนถูก สองถึงสาม ตัวกันบ่อยครั้ง ก็เดินทางมาขอเลขกันจากที่ต่างๆมากมายค่ะ นายสาโรจน์พึ่งพันธ์อายุ สี่สิบสี่ ปีนะคะ เล่าว่าต้นตะเคียนทั้ง หก ต้นมีพระรูปหนึ่ง ชื่อว่าหลวงพ่อดอกรักได้พยายามนำขึ้นมาจากหมู่บ้านปากอ่างนะคะ ที่ติดกับแม่น้ำปิง ใกล้กับวัดแห่งนี้แต่ว่าไม่สำเร็จ ก็เลยไปนิมนต์หลวงปู่อ้วน วัดหนองกระโดนจังหวัดนครสวรรค์มาทำพิธีอัญเชิญขึ้นมาอย่างง่ายดายค่ะ โดยหลวงปู่อ้วนท่านบอกไว้ว่าเจ้าแม่ตะเคียนทั้ง หก ต้นนี้แรงมากนะคะ บางคนมีโชคบ้างไม่มีโชคบ้าง ตามแต่ดวงของแต่ละคนค่ะ แรกๆก็พากันโชคดีกันเยอะมากค่ะ แต่ว่าพอหลังๆมานี้เริ่มมีคนเข้ามาขอโชคกันต่อเนื่อง เพราะว่าอีกไม่กี่วันนี้หวยก็จะออกแล้วค่ะ จากการสอบถามบรรดาคอหวยเห็นว่าเลขเด็ดมีอะไรกันบ้างนั้น โดยชาวบ้านบอกว่า ยี่สิบ คนที่ใช้แป้งลูบขอเลขนะคะ หลายคนบอกว่าเห็นเป็นเลขเด็ดก็คือ สามสองห้า สามสอง แล้วก็ ห้าสี่ ซึ่งก็แล้วแต่โชคของใครของมันนะคะ ดวงใครดวงมันค่ะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ